สวัสดีครับ นะครับ ถูกราคาส่งติดต่อ สายด่วนเบอร์นี้นะครับ และเพจ สปริงและกับดักนะครับ ทีนี้ผมจะบอกวิธีการใช้นะครับ ลูกค้าได้ไปบางคนเขาทำไม่ได้ครับนี่นะครับ แล้วทำเป็นอย่างนี้ เนี่ยเป็นบ่วงเนี้ย เวลาขึ้นกับดักนะครับ ผมจะทำให้ดูครับ นี่ความยาวสปริง1.20 เมตรนะครับลวดขนาด2 มิล แต่ถ้าใครว่าแข็งไป แนะนำใช้ความยาว สปริง1 เมตร 20ชุบซิงค์ ลวด 1.8 นะครับวันนี้ เมตร 50มีเมตร 20มีครับ เนี่ยครับวิธีการขึ้น แบบง่ายๆเลยนะครับ มือใหม่ก็ใช้ได้ครับ นะครับทำเป็นบ่วงเนี้ยครับ แล้วก็ล็อก แล้วแต่ข้างถนัดนะครับบางคนเขาก็ใส่ข้างนี้ แต่เวลาขึ้นสปริงเนี่ยให้สลิงมันต่ำกว่า หัวน็อตนิดนึงก็ได้ครับหรือพอดีเนี่ยการใช้งานเนี่ย มันจะง่ายมันจะขึ้นง่ายครับแต่ถ้าสูงไปอ่ะมันจะ ลั่นเลยครับ รัดมือถึง ใช้ขนาดนี้นะครับเนี่ย ตรงหัวน็อตนี้ครับ ยังไงก็ขึ้นได้ครับมือใหม่ ตอนนี้ก็ พอเงี้ย แล้วก็ดู ให้มันตรงหัวน็อต อย่าให้มันเลยหัวน็อตครับ ถ้าเลยหัวน็อตแล้วมันจะขึ้นยาก แล้วก็ดึงอย่างนี้ครับเนี่ยปล่อยอย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ยมันก็ไม่หลุดหรอกครับ แล้วก็ล็อก ตัวนี้ล็อกแน่นๆนะครับ ล็อกแน่นๆ เวลาพันสั้นๆนะครับ ดักก็ขุดทางเอาขอนไม้มาวางนะครับ